ประมาณสองเมตรครึ่งคูณสามค่ะ
เหรอสองเมตร
ใช่
อันนี้อะไรอ่ะอาราบิก้า
ครึ่งคูณ
อันนี้ถ้า
โร
โล
เกิด
บัสต้า
โรบัสต้า
นี่เป็นโรบัสต้าค่ะ
อืม
อาราบิก้านี่จะมีอยู่นี่อยู่ด้านหลังนู้นค่ะหนึ่งต้น
อ๋อ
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 เพราะว่าตรงนี้พื้นที่สูงมันมันไม่ได้ค่ะ
อืม
ก็เลยต้องปลูกเป็นโรบัสต้า
อืม
แต่โรบัสต้าตัวนี้ก็คือ ตอนแรกจะมาปลูกเชียงรายเขาก็จะต่อต้านกันว่า
เหรอไม่
มันไม่ได้โรบัส
กลัวทำสายพันธุ์เขาเ
ไม่ได้
ใช่ เพราะว่า
พี้ยนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
ทุกครั้งโรบัสต้าเขาบอกว่าต้องไปปลูกชุมพรอะไรทางใต้อย่างเงี้ยค่ะ
อื
อือฮึ
ม
แต่พอเอามาปุ๊บแล้วเราก็ส่งประกวดก็ส่วนมากก็ทางเชียงรายได้รางวัลเกือบทุกปีเลยค่ะ
อื
อืม
ม
<laughs> ตอนนี้ก็เลยส่งเสริมให้พื้นที่ราบเงี้ยค่ะ ปลูกเป็น
ปลูกกัน
น้องอิวสวยจริง
ใช่ อันนี้ยังไม่สุกนะคะ ถ้าเกิดช่วงที่สุกก็คือจะเห็นเหมือนลูกเชอร์รี่เลยค่ะ
อืมอืมอืม
จะแดงทั้งสวนอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องปลูกกี่ปีคะเนี่ยกว่าจะได้เมล็ดมันเนี่ย
ที่จริงประมาณสามปีก็ติดลูกแล้วค่ะใช่ค่ะ
ก็ติดแล้ว
แต่ถ้าเกิดเราเลี้ยงทรงพุ่มให้ได้เยอะๆนี่ประมาณห้าปีถึงจะเก็บได้เต็มที่ค่ะ
อืม
อืม
<laughs> อันนี้ยังไม่ค่อยดกค่ะ ตัวนี้ถ้าเกิดช่วงที่ดกก็คือใบมันจะไม่เห็นเลยค่ะ ก็จะแบบ
มีแต่เม็ดหมด
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
ปีนี้ฝนมันมาช้านิดนึงค่ะ
อืม
ปีที่แล้วนี่วงการกาแฟนี่วิกฤตมากเลยค่ะ เพราะว่า
ครับ
ราคากาแฟไทยพุ่งแบบ
อืม
หาซื้อที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะ
อืม
อืม
ต้องใช้กาแฟลาวกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ปีหน้าถ้าเกิดกาแฟไทยยังยังยังไม่ลดนะคะ ก็คือของลาวกับของพม่านี่ทะลักเข้าไทยแน่นอนค่ะ
อืม
มันมีอยู่ต้นหนึ่งกำลังกำลังเริ่มเป็นพวง ถ้าเกิดเป็นอาราบิก้านี่ผลผลิตมันจะจะไม่ได้อย่างนี้นะคะ
อืม
มันจะน้อยกว่า
อืม
อ
มันไม่
ืม
อันนี้เขาเขาจะออกเป็นพวงใช่ค่ะ
เหมือนโรบัสต้าอย่างนี้ใช่ไหมครับ อันนี้คือโรบัสต้า
เขาจะออกเป็นพวงพวงอย่างเงี้ยค่ะ
มีพวงอย่างนี้
อืม
อืม
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวถึงกว่ามารับจ้างเก็บไว้กาแฟ
<laughs> ช่วงสิ้นปีที่มันสุกนี่นักท่องเที่ยวก็สามารถเข้ามาเก็บได้ค่ะ
ใช่ไหม
เก็บ
เดิน
อืม
ไปแลกกับกาแฟได้
เดินไหนอะเดินไหนอะคะ
ประมาณหน้าหนาวพอดีเลยค่ะธันวามกราช่วงที่เขาเที่ยวกัน
เอาพี่เทอมยังคะหนูมารับจ้างเก็บไม้กาแฟแล้วไงเที่ยวพอดี
ช่วงเป็นช่วงที่ท่องเที่ยว ใช่
นะมารับจ้างเก็บไม้กาแฟ
อืม
<laughs>
ยาวไหมแต่ว่าแล้วไหมครับ มารับจ้างเก็บไม้กาแฟครับ
สวนตอนนี้เรากำลังทดลองระหว่างทรงพุ่มกว้างกับทรงพุ่มสูงใช่
ทรงสูงอืมว่าจะได้
ว่า
อืม
เมล็ดดีกว่ากัน
ใช่ค่ะ แล้วเราก็ทำทดลองไปอย่างนี้ทุกปี เพราะว่าเผื่อจะเป็นข้อมูลให้กับสวนอื่น ๆ ได้ด้วยนะคะว่า
อืมเพราะเราเป็นเกษตรเรียนรู้ด้วยอะเนาะ
ใช่ เพราะว่าถ้าเกิดเราอิงตามทฤษฎีอะค่ะ มันมันก็ไม่ได้เสมอไปค่ะ
อืม อืม
ต้องทดลอง
อืม
ต้องทดลองจริงว่าได้ผลไหม
จริงก่อนใช่ค่ะ นี่ก็ทำทำทุกรูปแบบเลยค่ะ ทั้งให้น้ำไม่ให้น้ำใส่ปุ๋ยคอกใส่ปุ๋ยเคมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็แบ่งเป็นสวนเป็นสวนใช่ค่ะ
ทดสอบ อืมถ้าไปรู้ได้เห็นไหมนะ เป็นพุ่มติดกันเลยนะ
เต็มเลย
ใช่ค่ะ
ดกมากเลยนะน้องอิ๋ว
ใช่ค่ะ
เนี่ยโอ้โห